เกิดปฏิกิริยา
ตกใจ
นี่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 ร้อนแล้ว
เนี่ย
ตองบี้
เดือดบุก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 เลย อืม
เอ เอสเอ็ม อาร์ คำเตือนอย่าดูคลิปนี้ตอนคุณหิวข้าวไม่งั้นคุณจะอยากกิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมากินขนมญี่ปุ่นกันนะครับปาบาสก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องประดิษฐ์หรือเปล่าอ๋ออะไรอะไรแม่เป็นไร แม่เป็นไร
ตกเก้าอี้
โอ้โหความอ้วนเป็นเหตุ นี่นี่เบียร์พึ่งอ่า อันนี้น่าจะแบบแกะกินได้เลยส่วนกล่องนี้ไม่แน่ใจว่าจะต้องบีบครีมลงไปหรืออะไรยังไงนะ ส่วนกล่องเนี่ย มันเป็นขนมญี่ปุ่นอะแล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นป๋าอ่านไม่ออกแต่ที่ป๋าเห็นข้างๆเนี่ยมันมีรูป ให้เอาไปคนในน้ำร้อนหรือน้ำเย็นป๋าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราแกะออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไงนะกล่องเนี่ยอืมไม่รู้ทำยังไงอะแกะกล่องนี้ก่อนครับแม่บี
มาเลยครับ
กล่องนี้น่าจะไม่มีอะไรมากแกะปั๊บน่าจะกินได้เลย
ใช่ใช่
ขนมญี่ปุ่นอะ
ใช่ขนมญี่ปุ่นงง
แกะดูสิ
บึมบึมบึม
อ่ามีหนึ่งซองเล็กน่าจะเหมือนกันทั้งสองซอง
ใช่มีสองซอง
อ่าแล้วงั้นเราแกะซองเดียวครับฉีกไหมอ่ะ
ตัดดีกว่า
ตัดแล้ว ดูสิเป็นอะไร
อุ้ย
มีมีมีช็อกโกแลตให้บีบเปล่า
อ๋อ ไม่มีไม่มีเป็นเหมือนแบบว่าอร่อยอ่ะ
ดูดีๆดูดีๆหวานหรือเค็มบีม
อืม
เย็นมาก
หวานหรือเค็ม
ก็รสชาติแบบเค็มๆหวาน
ไหนขอดูครับอ่าเป็นขนมปังแท่ง
ๆกลิ่นมันฝรั่ง
นะ
อืม
มันฝรั่งเหรอ
ทำไมมันเย็นอ่ะ
ป๋าเทสตู้เย็นมา กล่องที่สองแกะเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไหนอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า
อ๋อ อันนี้จะเป็น
ดีไอ วาย เปล่า ดูสิ
เป็นถุงถุงอ่ะ
โอ้
มีหลายอันเลย
มีกี่ถุงเนี่ย
เป็นคน
สองสี่หก
หกอัน
รอแล้วเราต้องแกะทุกอันไหม
แกะอ่ะลองแกะอันนี้น่าจะรสชาติเดียวกันหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ต้องประดิษฐ์เลยแกะปั๊บกินได้เลยมาแกะก่อน
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้รู้ปั๊บบีบดูก็รู้แล้ว เพราะเหมือนแบบสำเร็จรูปอ่ะ
อืมเป็นแบบไอติมมาเลย
อ๋อ
ขนมกินได้เลยเป็นโคนแล้วก็มีไส้ข้างในอันนี้สีขาว
กินได้เลย สีขาว
แม่ลองดูอันนี้สิ
กัดสิ กัดเลยรสอะไร โอ้แม่แกะอีกอันนึงแล้วอ้าวเหมือนกันอ่ะ
รสเดียวกันน่าจะเป็นรสพุดดิ้งอ่ะแม่เดาใช่ไหมบีมบีมเคยกินพุดดิ้งเปล่า
เหรอ
ไม่เคย
ดมก่อน
เหมือนสตรอเบอรี่
ให้แม่บีชิมสิ
หอม
เหรออ่ะ ดูครีมสิดูครีมหน่อยขาวๆเป็นไงอร่อยไหมครับบีม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
อ่ะอันนี้ ที่ป๋าเห็นเหมือนมีมัดเมลโล่มีช็อกโกแลตมี แยมอะไรด้วยแกะดูสิ ขนมญี่ปุ่นครับ
อุ้ยมีถ้วยมาด้วย
แล้วนั่นไงที่ป๊าเข้าใจนะในเนี้ยจะมีซองแล้วพอเราเทน้ำใส่ลงไปมันก็จะร้อนแล้วช็อกโกแลตก็จะละลายส่วนอันเนี้ยจะเป็นท็อปปิ้งที่ให้มามาเราแกะแกะท็อปปิ้งใส่จานก่อนดูซิมีอะไรบ้างอันนิ่มๆก่อนนิ่มๆก่อนบีบอันนิ่มๆอ่ะ เพราะมันเป็นมัดเมลโล่ชัวร์เนี่ย แบบที่หน้ากล้องมัดเมลโล่หัวใจอ่ะอ่ะแกะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไปจุ่มในช็อกโกแลตที่เหลว
นั่นไงจริงด้วย
ๆอ่าเห็นป้า
มันคุ้นๆเหมือนขนมบ้านเรานะ
อ่าเห็นป่ะอันเนี้ยขนมปังอ่ะบีมกินสิใช่มัดเมลโล่มะ
ค่ะ
อ่าเห็นป่ะมัดเมลโล่ อันเนี้ยเป็นท็อปปิ้ง นี่ขนมปัง บีมชิมอันนี้สิกลมๆอันนี้จะมีแยมอยู่ข้างในอันนึงอะถ้าเดา
ใช่ใช่
เพราะว่าเนี่ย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 
ตามตามรูปเขาเลย
ตามรูปอะ เป็นไงนี้เป็นไง
อืม
เนาะ
รสชาติเหมือนขนมแถวบ้านเรา
อ่ะอันนี้มีแยมจริงไหมเหมือนรูปปะกัดกัดครึ่งให้ป๊าดูสิ มีแยมอ่ะอ๋อ อ๋อนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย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 
อ
ความร้
เนี่ยเนี่ย
ื
อ่ะแกะออกมาแล้วใส่น้ำ
อน
ม
เชื่อปะตี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วนี่ก็ตั้งไว้แล้วก็เดี๋ยวแกะช็อกโกแลต
อ่า อันเนี้ยอันนี้ก็อ่าใช่
วางข้างบน
อันนี้บีมบีมอยู่ไกลๆก่อนนะเพราะป๊ายังไม่เคยเล่นถ้วยร้อนเลยเพราะว่าไม่รู้มันจะอันตรายมากหรือเปล่าเด็กๆต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองครับครึ่งหนึ่งพอเชื่อสิ
ต้องใส่น้ำเยอะไหม
เฮ้ย
พอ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 ร้อนไหมอุ่นไหมอุ่นไหม
ยัง
ถ้วยยังไม่อุ่นอีกเหรอ
เกิดปฏิกิริยา
ตกใจ
นี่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 ร้อนแล้ว
เนี่ย
ต้องบี้
เดือดบุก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 เลย
ป๋าเอามือไปบีบมันเมื่อกี้
ต้องต้องต้องบีบเหมือนลูกโป่งอันเนี้ย
บีบบีบก่อนแล้วค่อยใส่น้ำเนอะเอาใส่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 ควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้น
อุ้ยร้อนนะเนี่ยเมื่อกี้
อ่าใช่เด็กๆต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ
ไอร้อนขึ้นเลย
วิจริงจริงจริง
แกะแกะฝาเลยจะได้เห็น
เอาเหรอเอาดิ
ช็อกโกแลตละลาย
อ่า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 แกะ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  ร้อนนะนี่ร้อนจริงนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าถ้วยร้อน
อืม
ยังไม่หมด
เดี๋ยวก็ละลายใจเย็น มันร้อนอยู่ต้องใช้เวลา
มันเพิ่งร้อน
อันนี้อย่าใส่น้ำเยอะนะเพราะว่า น้ำที่โดนกับถุงร้อนเนี่ยกินไม่ได้นะครับเราต้องการแค่ความร้อนของเขาเท่านั้น โอเคตอนนี้ช็อกโกแลตของเราก็ละลายแล้วฟองดูเขาเรียกฟองดูฟองดูฟองดู
เอ็มมันไปเลย
อ่าอ่าอ่ากินเลยฟองดู อ่าใส่ไปใส่ท็อปปิ้งไปอ่า
โอ้โห โอ้โห
นั่นแหละ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวกินไม่หมดครับกินก่อนบีมกินก่อน
อ่าเดี๋ยวมันนิ่มเดี๋ยวนิ่ม
อ่า เดี๋ยวกินไม่หมด กินหมดค่อยใส่ใหม่
โอ้
อันนี้ด้วยดิไออันนึงใส่ด้วยดิ
เขาเขาไม่ชอบมั้ง
ให้แม่ไงอ่า
แม่กินเอง ดูสิ โอ้ยยังเสียงเดือดซูซ่าซูซ่าอยู่เลย
ยังเดือดอยู่ยังเดือดอยู่
อืม
อ่าแม่กิน
นี่
ช็อกโกแลตหอมหวานไหมอ่าบีมกิน
อืม
หอมหวานไหมช็อกโกแลต
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ขนมญี่ปุ่นต้องอร่อยสิอืม อ่ะกินมัดเมลโล่มั่งสิ อันนั้นใช่มัดเมลโล่ป่ะมันโดนกบไปหมดแล้ว
ตักเลย
ตักขึ้นมาเลย
อืม
อ่า เป็นไงนึบไหมนึบไหมมัดเมลโล่ป่ะ
อืม
ใช่ไหม
นุบนับนุบนับอ่ะ
น่าใช่แหละนึบหนับก็มัดเมลโล่เนี่ย
แม่จิ้มมั่ง
เออแม่อยากกินเยอะเดี๋ยวอ้วน อ่าเอาแม่
อามินชอบขนมปัง
มัดเมลโล่อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยช็อกโกแลตอร่อย
น้องๆเวลากินขนมเสร็จแล้วต้องทำอะไรครับบีม
แปรงฟันบ้วนน้ำ
อ่าแปรงฟันให้สะอาดนะไม่งั้นฟันผุ อ๋อบีมชอบขนมปังกลมๆใช่ไหม
อือฮึ
โหคำใหญ่เลยเหรอ
อืม
เอ เอสเอ็ม อาร์ คำเตือน อย่าดูคลิปนี้ตอนคุณหิวข้าว ไม่งั้นคุณจะอยากกิน โอ้ ได้กินช็อกโกแลตได้กินช็อกโกแลตเลยตอนกินน่ะ
หอมเลยครับ
โอ้มันสุดยอดมากเลยอะบีม ฟันคุณกินหมากมาไงมันดำอะ ฟันดำเลย
อืม
อ้าวฟันหลอเลยหนึ่งซี่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ กินหมดไหมกินหมดก็เก็บไปกินต่อได้บีม
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.